กลายเป็นเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางสำหรับคลิปวิดีโอจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ทำคอนเทนต์โดยให้ผู้หญิง2คนที่แต่งตัวเหมือนกันแต่อีกคนหนึ่งอ้วนอีกคนหนึ่งผอมไปเดินขอกอดคนในที่สาธารณะลักษณะคล้ายจะโชว์ผลลัพธ์ของการกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง โดยคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณ 8 นาทีครับซึ่งเป็นคลิปที่เผยเหตุการณ์ของหญิงสาวรูปร่างผอมเข้าไปทำทีขอกอดผู้ชายที่เดินผ่านมาผ่านไป พบว่ามีคนยินยอมให้กอดถึง 6 คน ส่วนผู้หญิงอีกคนคือหม่อมลูกปลาอดีตภริยาของท่านชายกบที่มีรูปร่างอ้วนกว่าเข้าไปขอกอดซึ่งส่วนใหญ่จะถูกปฏิเสธซึ่งผลสรุปได้กอดเพียง1คนเท่านั้นนอกจากไม่ได้กอดยังถูกด่าว่าทุเรศอีกด้วยครับ ทั้งนี้คลิปดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นคอนเทนต์ขยะซึ่งส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการนำผู้หญิง2คนมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ หรือบางคนก็แนะนำให้เปลี่ยนคอนเทนต์ที่ดูไม่เหยียดจะดีกว่า รวมถึงไม่อยากให้มีการตัดสินคนอื่นที่ภายนอกด้วยครับ